ณะเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศกับการส่งผลต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แน่นอนล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้เรากังวลใจกับช่วงหน้าฝน ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วก็มีความกังวลใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่าเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะอยู่นานขึ้นค่ะ แล้วในขณะเดียวกันพอเราพูดถึงเรื่องของการลดระยะเวลาของการกักตัวจาก สิบสี่ วันเหลือเพียง สิบ วันเนี่ยก็มีความห่วงใยมาจากคุณหมอมาจากนักวิชาการนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมีการลดวันในการกักตัวจริงๆจำเป็นนะที่จะต้องเพิ่มมาตรการในการควบคุมให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น แล้วช่วงระยะเวลาที่จะพีคที่สุดที่อาจจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า น่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เป็นคำแนะนำจากศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ของศิริราชพยาบาลค่ะ ที่มีการให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าตอนนี้ผู้ป่วยสะสมทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เฉลี่ย หนึ่งจุดห้า วันเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านห้าแสนคน เนื่องจากเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ทำให้ไวรัสอยู่ได้นานขึ้น คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอาคาร ซึ่งเป็นพื้นที่ปิด แถมยังไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วย เพราะฉะนั้นนี่จึงยิ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยง ตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นของโรค แต่ยังไม่ถึงจุดพีคหรือจุดสูงสุดนะคะ จุดพีคจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเฝ้าระวัง หลายประเทศเขาก็จะมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น สำหรับประเทศไทยเห็นว่ามีการเตรียมเสนอลดวันกักตัวเพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยว ก็ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจตัดสินใจ ในส่วนของนักวิชาการทำได้เพียงแค่ให้ข้อมูล และเห็นว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ประคับประคองตัวได้ในระดับหนึ่ง จากการที่คนไทยออกไปเที่ยวกันเองในประเทศ ถ้าเกิดลดวันกักตัวเพื่อให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยว ก็จำเป็นต้องคุมเข้มมาตรการกันอย่างจริงจัง เพราะถ้าเกิดมีการระบาดขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ต่างชาติไม่มา คนไทยเองก็ต้องหยุดชะงัก มีตัวอย่างให้เราเห็นแล้วอย่างในออสเตรเลียที่เกิดการระบาดรอบสองจนต้องมีการล็อกดาวน์ สภาพอากาศของประเทศไทยขณะนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาว เพราะฉะนั้นเราก็น่าเป็นห่วงในสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันค่ะ